รีแอคบ้านพี่เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้วนะคะ
ลงคลิปทุกวันพุธ เสาร์ และอาทิตย์ เวลาบ่ายสามโมง
สามารถรับชมคลิปพวกเราได้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด ซับสไครบ์ และอย่าลืม
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีแอคบ้านพี่ อี พี นี้นะคะ วันนี้เราจะมา react เพลงของน้องเต็นนะคะ ชื่อเพลงว่า
ใช่ STUNNER
อ่า อันนี้น่าจะเป็นเพลงล่าสุดไหม
เออน่าจะเป็นโซโล่ล่าสุดว่านะ
อ่าเพราะว่าเราก็ยังไม่มีโอกาส react เพลงของน้องเลย อันนี้ก็จะเป็นเพลงแรกนะที่เราจะได้แบบว่าดูโซโล่ของน้องด้วย
อ่า
เพราะพี่ก็ไม่เคยดูโซโล่ของน้องเหมือนกัน
ใช่ หนูก็ไม่เคยเหมือนกันแต่ว่า
เออเดี๋ยวจะบอกว่าหน้าปกคือแบบดีมากนะ เพราะปกติเราจะเห็นเป็นแบบว่าแค่แบบมีหน้ามาน้องจะแบบดูน่ารักไง
อืม
แต่อันนี้คือแบบแซ่บหล่อเลย
แล้วคือหนูอะรู้จักเต็นจากคลิปนั้นอะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอะ
อ๋อ <laughs> งั้นเราไปดูเพลงโซโล่ของน้องเลยไหม วาย
ว้าย
อืม วิ
โอ้ย inner ดีมากเลยอะ
โอ้
โอ้
วิสีนี้ดีอ่ะ ผมอ่ะ อืมวิดีอ่ะดูขนลุกเลยอ่ะเฮ้ยทำไมน้องหล่อจังวะ อืม
เก่งนะอุ้ยสีผมอะ
เฮ้ยน้อง
ดูเข้ากับเต็นนะ
สีนี้เหมาะ เอ้ย อีชิน
ว้าย
ว้าย เออ ดี ดีไปไปลูก เออ
ว้าย
เฮ้ยเจิบไปลูกไป
เมื่อกี้มันมีความไทยอยู่นะ
เออเออ โอ้เพลงดีนะเนี่ย
เออโอ้เสื้อ
ชุดเมื่อกี้
อืม
ว้าย
เตนะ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 เออ
โอ้
เออ
โอ้โห
โอ้
ชนะชนะโอ้
เอ้ย เออ
โอ้
อื
ว้าย
ม ใครเป็นแม่บอกเลย
โอ้โห
ไม่ไหวนะคะ ไว้เล็บหรอ
โอ้
โอ้อุ้ยหล่อมาก
เหมือนเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยเหรอ
ดึงดึงดูดอะไรอย่างงี้ปะเอ้ย
เอาดึงดูด
โอ้โห ดีว่ะ น้องเป็น main dance ปะรู้ไหมใช่ไหมรู้สึกว่าแบบเพิร์ฟน้องดีมากอะ
ใช่ เงินเดือนซอฟต์ร้อง
ลองก็ดีเพิร์ฟก็ดี
ออกอาลาวปะ
ว้าว
เออ
เนี่ยแหละคนไทยได้หมด
เออ เออ ดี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  อืม
โอ้ inner ดีมาก
โอ้โห ตาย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 
มันไม่สนอะไรเลย
อืม อืม อาจจะเป็นเหมือนแรงดึงดูดอะไรอย่างนี้ไหม หล่อจนดึงดูดเออ
ไฮโน้ต
ว้าย
ในเพลงนี้มีทุกทุกอย่างเลยอะ
เออคุยเก่งอ่ะ
โอ้ขนลุก
พี่เต้นเก็บหมด
อืม โอ
โอ้้
อืม
อ่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะถอยหลังไม่เหมือนเดินนะ
เอ๊ะ
เออไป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 ดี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 
พี่เต้น
วิแต่ชอบผมสีนี้ของเต็นมากเลยรู้สึกเข้ากับน้องมากเลย
น่าจะปิดหรือจะเปิดมันเข้าเลย
เออว่ะ
เบรกแดนอีกปะเนี่ย
โอ้โห
เอาให้ครบ
อุ้ยดีบอยดีมาก
ไปไป
ว้ายถ้าเดินยังโอ้โห โอ้ my god
Stunner Stunner ไม่ใช่
สตาร์เนอร์สตาร์เนอร์เต็นว้ายดี
ว้าย
Stunner
ว่ะ อื
S M ส่งเข้าประกวด
ม เออ ดีอ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบได้ดูจริงๆนะ โอ้ยมันดี คือชอบเลยด้วยแบบ inner น้องคือดีมาก เสื้อผ้าหน้าผม คือชอบสีผม ชอบทรงผมที่แบบเปิดแล้วมันแบบมัน feel แบบอีซิสหลัวแล้วแบบ come on baby
ว้าย
สุดๆกันดีมาก
แล้วแล้วคือเต้นกินรอบวงเลยนะไม่ว่าจะแรปจะร้องอุ้ย high note
high note ค่ะ
โอ้ high note คือแบบเพิร์ฟก็ดีเออ
อืม น้องบอกว่าน้องเต้นเป็น main dance
อ๋อไปเป็นแดน
ซึ่งเป็น main dance ที่แบบ all round มากนะสำหรับฉัน
เพลงนี้ดูมีความแบบเต็นเต็นได้ปลดปล่อยอะแบบความ
อืม
อืม
สามารถทั้งหมดที่
เออ
สะสมมาปล่อยให้สุด
เออแต่เพลงเขาดีจริงๆนะทุกคนอันนี้คือแบบไม่ได้อวยเพราะน้องแบบเป็นไทยหรืออะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเพลงมันดีเราก็ว่าดีทุกคนแล้วน้องหล่อมากไม่เคยรู้สึกว่าน้องหล่อขนาดเนี้ยอย่างตอนที่น้องมีคอนที่ไทยเราก็เออแค่รู้สึกว่าน้องน่ารักแต่อันเนี้ยรู้สึกว่านี่แหละคือผัว
โอ้ อ่า อ่า วะ
เต็มวัยแล้วอะ
ใครเป็นแม่น้องขอโทษด้วย
ก็โตพอที่จะแบบทำอะไรอย่างนี้ได้อะไรก็แบบมันก็ควรแล้วอะ
โอ้
หนูชอบฉากเดินปิดเมื่อกี้มากคือแบบ
อ่า
แบบเออเดินเชิดมาเลยอ่ะใช่ก็ไปหาฟังกันได้นะคะทุกคนเพลงของน้องเต้นนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของพวกเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์
จ้ะ กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้ช่องของ khunchamai ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีเพลงหรือ เอ็ม วี แนะนำนะคะหรือว่าแฟนคลับของน้องนะคะก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย
ใช่
รีแอคบ้านพี่ อี พี หน้าจะเป็นเพลงอะไรนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
ครับผม บ๊ายบาย
ย